ไปเบื้องที่จังหวัดนครพนมค่ะคุณผู้ชม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมติดตามการจำหน่ายหมูพาณิชย์พร้อมเตรียมเจรจาฟาร์มผู้ผลิตซอยผู้บริโภคค่ะ ที่จังหวัดนครพนม นายชาธิป รุจนะเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมและคณะค่ะ ได้ไปลงพื้นที่เยี่ยมนะคะ อันนี้ไปตลาดไปเบิ้งแม่ค้าขายหมูค่ะ ซึ่งเป็นโครงการหมูพาณิชย์ร่วมกับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่จัดบูธขายตามจุดต่างๆเนี่ยแหละค่ะ เพิ่นลงไปแล้วเพิ่นกลับไปตรวจเช็คปริมาณความต้องการของประชาชน ไปเบิ่งว่าผู้บริโภคนี่มีความต้องการหลายหรือน้อยปานใดนะคะ ว่าสิจัดหาส่วนใดมาเพิ่มเติมบ่รวมถึงมีการได้ลงพื้นที่ตลาดเทศบาลเมืองนครพนม ไปส่วนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเข้าร่วมโครงการ เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ได้หลายขึ้นค่ะ
นายสาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเปิดเผยว่า จังหวัดนครพนมมีจุดจำหน่าย 7 จุดกระจายในจังหวัด ซึ่งทุกจุดจะจำหน่ายให้ผู้บริโภคในราคา 150 บาท ไม่ขายหมูในราคาที่สูงจนเกินไป แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ก็อยากให้ประชาชนเนี่ยมีช่องทางการเข้าถึงหมูราคาถูกที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม จึงได้มีการชักชวนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดมาเข้าร่วมโครงการหมูพาณิชย์ด้วย เพราะนอกจากพ่อค้าแม่ค้าจะจำหน่ายหมูได้ง่ายและมากขึ้นแล้ว ยังได้รับค่าชดเชยส่วนต่างจากกระทรวงพาณิชย์อีกด้วยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกันในส่วนของสินค้าประเภทอื่นๆเนี่ยก็ได้มอบหมายให้พาณิชย์จังหวัดนครพนมไปร่วมหารือกับฟาร์มผู้ผลิตในพื้นที่ ว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะช่วยลดราคากำไรลงอีกสักนิด เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับสินค้าในราคาที่ถูกลง พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นคนกลางเนี่ยจะได้สามารถอยู่ได้นั่นเองค่ะ
ก็เอิ่นว่าซอยกันเทิงคนขายเทิงคนซื้อเนาะเพราะว่าถ้าหมูมีราคาแพงราคาสูงเกินไป
ค่ะ
คนก็บ่กล้าซื้อมากินค่ะน้องเมย์
แม่นค่ะ
ถ้าหากเพิ่นลดราคาลงมาจักหน่อยนึงนะคะกำไรอาจสิได้หน่อย
ค่ะ
ได้หน่อยกว่าเก่าแต่ว่าก็อาจสิได้ขายได้ในปริมาณที่หลายขึ้น
แม่น
ค่ะ